How can we say forever? Wherever you go, whatever.
ครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่ก็คือชุดโปรโมชั่นนะครับสำหรับสินค้าตัวใหม่นะครับ MBQ นะครับนะฮะก็ประกอบไปด้วยนะครับลำโพง 2 คู่แกนร่วมนะครับ คือติดตั้งตำแหน่งคู่หลังเป็นลำโพง coax แบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดหน้าก็จะเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ นี่ครับมี passive ให้แล้วก็มีซับบ๊อกขนาด 6 นิ้วนะครับ เสียงก็เป็นอย่างที่ท่านได้ยินอยู่นะครับ เสียงดีมากครับ ผมจำลองเหตุการณ์ในตู้ที่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เพื่อที่จะคาดการณ์เหมือนกับขนาดปริมาตรในประตูรถนะครับ ในราคาเร้าใจมากครับเพื่อนๆครับ 11,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ พร้อมติดตั้งเลยครับ จากราคาปกติ 15,900 วันนี้เราขายแค่ 11,500 บาทครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ สนใจก็เข้ามาฟังเสียงก่อนตัดสินใจได้ครับ ที่ร้าน Boon car audio ครับ วันนี้ต้องลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
But it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we say for each day you gave me? Maybe I don't know that much, but I know this much is true.